ครับผม วันนี้ก็มาดูเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำบุ คุตตกิตโตครับผม ปี 2522 ครับผม มาดูกันครับ ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ขอบตัดครับผม มาดูรายละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขายครับผม ก็มาดูไว้เหรียญนี่ก็เป็นรูห่วงด้านหน้าครับผม แล้วก็รูห่วงด้านหลังครับผม ดูแล้วเอาไปเปรียบเทียบกัน ระหว่างการตัดสินใจที่จะซื้อหากันครับผม นี่ก็เป็นขอบตัดครับผม ขอบตัดก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม ก่อนที่จะซื้อหากันครับ หลวงปู่คำบุ คุตตกิตโต รุ่นแรก 2522 ครับผม วัดกุดชมพู ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นเหรียญนิยมมากครับผม ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆครับผม ตามกาลเวลาครับ หลวงปู่คำบุ คุตตจิตโต